มะนาวเลดี้ไทยคลับนะคะ วันนี้มะนาวจะมารีวิวน้ำหนักค่ะ ก่อนหน้านี้มะนาวหนักอยู่ที่หนึ่งร้อยห้ากิโลกรัมค่ะ สัดส่วน สี่สิบ สี่สิบสอง ห้าสิบ ค่ะ อัดมาก มีฉายานับไม่ถ้วนค่ะ เช่นโอ่งบ้าง ช้างบ้าง ตุ่มบ้าง และหาเสื้อผ้าใส่ยากมากค่ะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่อยากเข้าสังคม ขี้อาย จนวันหนึ่งนะคะ มะนาวมารู้จักแบรนด์แบรนด์หนึ่ง นั่นก็คือแบรนด์ Lady Thai Club คือตัวนี้ค่ะ perrina ตอนนี้มะนาวเหลือ หกสิบเจ็ด ค่ะ สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบแปด ค่ะ คือดีใจมาก หาเสื้อผ้าใส่ง่าย เหมือนได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาเลยค่ะ แล้วสำหรับท่านใดที่สนใจจะลดน้ำหนักและมองหาอาหารเสริม แนะนำเลยค่ะ perrina